สวัสดีครับ สวัสดีจ้าด้วย
สวัสดีจ้า
เอางงมันทำอะไรกันวันนี้มาทำอะไรทำไม มือเป็นอย่างนี้ล่ะ
อื มเฮ้ย
ชวนเราอะไรอีกแล้ว ข้าวเหนียวมะม่วง ปอกข้าวเหนียวมะม่วงให้กินสักหนึ่งชุดวันนี้ ตั้งชื่อเกมวันนี้ครับเกมชื่อเกมสายใยรักข้าวเหนียวมะม่วง ดูซิว่าวันนี้จะ รอดไหมสายใยรักข้าวเหนียวมะม่วงของเรานะครับ มาใส่ข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียวก่อนใส่ข้าวเหนียวก่อน หนึ่งชุดหนึ่งชุด ทีนี้แหละปัญหาอยู่ที่ต้องปอกมะม่วง จะตอกจะปอกยังไงต้องปอกให้ได้
นี่
ถนัดมือไหน ขวาอยู่แล้วโอเคจับเอามีดไป จับมีดไปโอเคจะเป็นถือไปถือมะม่วงให้นะครับ เอาใช้ตรงไหนมือเดียวเออมือเดียวมือนี้ไม่เกี่ยว ตัดมือนี้ไป ข้าวเหนียวมะม่วงหนึ่งชุดนะวันนี้จะได้กินดีหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอดูกันมา เอาให้ดีนะ ฉุบเข้ามือไม่ได้นะ
มันหา
เอายังไงก่อนบอกเอาท่านี้เออหรือท่าไหนลองก่อนไหม
หาเรื่อง ปาดไปทีเดียวเลยนะไม่ต้องปอก
อ่ะ ค่อยมาปอกทีหลังเหรอ
ใช้ช้อนตักเอาสิ
เอาแล้วแต่ สายใยรักข้าวเหนียวมะม่วงจะรอดไหม
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
ไม่ได้ยัดหาแล้ว น่ารู้
ดูอ่ะดูดูนิ้วอ่ะดูนิ้วไม่ใช่ดูมะม่วงดูนิ้วด้วย เขาท่าเขาท่าได้กินละวันนี้ได้กินแน่ อืมเก่งดีๆเก่งดีๆ เอาละ สุดยอด บอกให้เนียน ใช้ได้ อ้าว โอเค โอ้ยใช้ได้นะเนี่ยมือนิ่งนะเนี่ย ยอด อืม เดี๋ยวจริงๆ อืม ยอด ปอกลูกหนึ่งเลยลูกหนึ่งหมดเลย
ลูกเดียวก็พอแล้ว
ก็ลูกลูกเดียวลูกเดียว ซื้อมาแบ่งให้แล้วคนละชุด ของหนูจะกินวันนี้นี่แหละเนี่ยอันที่ทำเนี่ย
จะรู้แล้วอันแม่เก็บไว้ก็จะไปกินในโน่นกล้วยบวชอุ่นกล้วยไปแล้ว
โอเค ช่วงนี้ของกินเยอะนะเบาหวานจะถามหานะ
เดี๋ยว
อ๋อฟานก่อนเหรอโอเคอ่ะ
เดี๋ยวสิตรงนี้มันยังไม่หมด
อ่าอ่า อ๋อยังไม่หมด อืมเปรี้ยวปาก ยังไงท่าไหนฟานใช่ไหม ใจเย็นติดเม็ดหรือเปล่า อย่าวู่วามโอเค เอาให้สวยด้วยนะเอาให้สวยด้วยเออเอาช่างมันแล้วค่อยเรียง ไปงานต่อในครึ่งนี้ นิ้วเอาไว้นะนิ้ว ต่ออ่ะ
เอาทางนู้นมาก่อนดิ เนี่ย
อ๋อยังไม่หมดเหรออันนี้ไม่เป็นไรนะมือ มือเราเองกินเองครับวันนี้ มือล้างแล้วไม่เป็นไร
เปลือกติดไปหน่อยละ
ไม่เป็นไร แล้ว วับอ่า ก็ได้อยู่ ใจเย็น ใจเย็นเย็น โอเค เอ้ย อ่า เสียวทุกฉึก โอเค มาตรงนี้เลยเอาเอาละไปกินแล้วอันนี้ อืมฝานเหรออ่ะ
ผ่านนั่นแหละ
ใจเย็น ใจเย็นเอาไป ค่อยๆ เดี๋ยวใจเย็นโอ้
จับดีๆสิ
เอาเอา ไม่อุ่นใจเอาเลยอ่ะ เอาเลยพาถ้วยก็ได้เออเอา
เสียว
เสียวอ่ะ อ๋อเละไปเลยสิ่งนี้ไม่เป็นไรกินเองปอกเองกินเอง โอเค โอเค อันนี้อันนี้เอาเอาชื่อออกเลยอ่ะฟ้าน
นี่ตั้งอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือมันลื่น กูบอกกูจะนอนอยู่แล้วเรียกกูมาปอกมะม่วงให้อีก
นี่ นี่อีกหน่อย
ปอกไม่ไม่เหมือนชาวบ้านซะด้วย
น่ะน่ะน่ะดูดเลยนะเม็ดมันน่ะน่ะ
สำเร็จแล้
เสร็จแล้ว
ว
เปรี้ยว
หวานอร่อย
เสร็จแล้วอ้าวไป เอาอะไรอีกแล้ว
ตกแต่งมาตกแต่งด้วย มือนี่เละมาก สภาพนะครับ โอเคไหมสภาพโอเคนะ
ไปล้างมือซะก่อนเถอะ
อ่ะเดี๋ยวใส่ก่อนเดี๋ยวเปื้อนทีเดียวเลย เอาวางมีดดิมีดไม่เอาแล้ววางมีดเลย เอาแกะถุง
ไม่โดนละ
เอามีดเลยเหรอ
แกะไม่ออกละ
เอาละโอเค อ่ะอืม เพิ่มความสวยงามนะครับถั่วเหลือง กะทิเขย่าเขย่าหน่อย โอเค อาราด สภาพ โอเค
เสร็จอ้าว
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณจ้าด้วย
ขอบคุณจ้า ไปไปไป